โอเคแล้วขอกราบสวัสดีทุกคนทุกคนด้วยผมวันนี้เราอยู่กันที่สะพานวันชาติทุกคนอยู่กับคลิปไปซื้อธง EP สี่ ทุกคน วันนี้เราอยู่กับพี่วัดทุกคนพี่วัด
แง่
เฮ้พี่วัดเราอยู่อันดาลือคนทุกคน อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้องณัฐทุกคนเราจะไปหาธงกันก่อนโอ้ธงสอทอโอ้ยผ้าต่วนเลยเนี่ยผ้าต่วนผ้าต่วน
ต่วนว่ะ
โอ้สอทอคนละแต่คนละสอทอ อ๋อมีสอ นี่คปลรุ่นเก่า
บอล
นี่คปลรุ่นตาดอกบัวไงฮะตราปีสี่สอง
ดอกบัวไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่นะ โอ้อันนี้มัน เออใช่ใช่อันนี้กี่บาท
อันนี้เบอร์
โอ้โห
น่าจะเบอร์เจ็ดเบอร์สามสิบบาทแล้วกัน
โอ้
อู้
เป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
นะ
ไม่เบอร์หกนี่ผูกข้างงั้นอะ
เออ อันนี้โอ้นี่ธงแนวตั้งเหรอโอ้อันนี้เท่าไหร่อันนี้
เออว้าวโคตรยาว
โอ้อันนี้ธงแนวตั้งปีคปลห้าศูนย์ทุกคน
ปีก
น่ะ
ยาวมาก
อย่างยาวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
นี่เท่าไหร่
อันนั้นหกสิบบาท
เฮ้ยพระตวน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไหม
อ่าเอาเอาหนึ่งฮะ
อันนี้แปดสิบบาท
เอาเอาฮะ
อันนี้แปด
เออ
เอาอันนี้
เก็บก่อนนะ
เอาอันนี้
นี่เก็บนะ
ตัวนี้เบอร์แปดอ่าอันนี้เก็บก่อน
เออ ลายเดียวกันนะ
เฮ้ยคนปีห้าศูนย์พัดต่วนทุกคน
โอ้นี่มันปีห้าศูนย์พระต้วนโอ้ my god โอ้
ปกติเจอแต่ของร้านสมใจที่เป็นเบอร์สองเนาะ
อืมใช่เบอร์สอง เดี๋ยวเดี๋ยวหาพอปลเมื่อกี้ก่อนอ้าวหายไปไหนแล้ว
อะไร
เนี่ยลายที่ไอ้ปูมันกลัว
อะไรอะไร
เจอไหม
มีแต่
เนาะ
มีแต่แบงค์พัน
เอามันอยู่
หยิบทั้งตะขอมาเลยเพราะบางทีมันอยู่ตัวเบาเออแล้วก็ดึงออกมา
มาบ มามาให้
แบงค์พัน
เออมันก็ไม่เหยียบอ่ะ
แม่เป็นแบงค์พันไง
เดี๋ยวไปซื้ออะไรอีกอะไรเนาะโอเคอันนี้
โอ้โหลายสวยอยู่เบอร์หกนั่นแหละ
ตลาดตลาดตลาด
นี่แหละตัวนี้นะแปดสิบบาท
เฮ้ยไปเบอร์แปด
เลยเลย
เอาเบอร์แปด
บุกไปอู
ถ้าเป็นเบอร์หกเนี่ยกูไม่จะ
แต่สนใจมีเบอร์หกนะ
เอาที่เป็นแปด
ไม่ใช่เสียไม่แล้วก็ถือต้องถ่ายว่าสมมติถ้าสมมติแต่ว่าถ่ายแล้วไม่สะดวกแล้วก็ต้องทับธงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็
เฮ้ย
ตามนั้น
เฮ้ยมีด้วยอ่ะ
อะไร
พระสังฆราช
สังฆราช
สังฆราชห้าสอง
เอ้ยเช็ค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 ว่าเป็นลายอะไรเช็คดิ
เออเดี๋ยวเอาก่อน
ถ้าถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนอะไรกับบวรนี่อูนี่ดีเลยนะ
เฮ้ยมีด้วยอ่ะ ที่อุบเลยนะ
เออเฮ้ยสังฆราชห้าสองว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้แกะด้วย
ขอดูอันนี้หน่อย ขอดูอันนี้หน่อย
ดูเด้
ถ้าลายโบแบบคิดว่าเราเหมือนลายบวรป่ะ
ดูเด้
ลายเหมือนบวรไหม เอ๊ะไม่เหมือนป่ะ ไม่เหมือนนะ แต่
เหมือนจะไม่อุ้ยเบอร์แปดด้วย
โอ้โอ้โอ้เอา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 หนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เบอร์แปดด้วย เฮ้ยไม่เหมือน
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาอันนี้เอาอันนี้อีกหนึ่ง
เอาสิครับรออะไร
เบอร์เบอร์อันนี้อันนี้ไม่ใช่สังฆราชองค์เก่านะ
อันนี้ ใช่
ครับผมเอาเอาไปสะสมค่ะ
เฮ้ยลายลายไม่เหมือนบวรอ่ะ
เฮ้ยเจอของใหม่ว่ะ
เยี่ยมเจอของใหม่
เยี่ยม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 นี่แหละ
อ่า
ไม่รู้เจมาอย่างทุกคนเดี๋ยววันนี้วันนี้นะนะช่อง JChannel เสียงฝากไว้ด้วย
เจฟอยู่ไหนวะเห็นเห็นบอกใกล้ เห็นมันบอกว่าใกล้ถึงไอ้นั่นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เดี๋ยวผมเอาผืนใหม่ในนี้แล้วกันพี่พี่เอาเอาผืนนี้ไหม
เดี๋ยว
เออ
โอ้นี่มันพระตัวย
เออเขาตัว
พระ
เออ
เอาอันนี้หนึ่ง
ตัวย โอ้
อันนี้
อันนี้เบอร์
เบอร์แปด
อันนี้เบอร์หก
เฮ้ยอันนี้สวย
เออ
อันนี้เบอร์หก
เออเอาเอาเบอร์หก
เฮ้ยเบอร์หกเบอร์หกเอาเบอร์หกดีกว่า
เอาเบอร์หกครับ โอ้เฮ้ยอันนี้ไม่มีไม่มีวง
เฮ้ยอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีวง
เยี่ยมเอาหนึ่งถ้างั้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค
เออ
อันนี้มีวงไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่มีวงอ่ะเฮ้ยแปลก
ถ้างั้นเอาถ้างั้นเอาอันนี้ด้วยฮะ
เฮ้ยของแปลก
ถ้างั้นเอาอันนี้ด้วยฮะ
เฮ้ยของแปลกว่ะ
เฮ้ยเจอสองอันแปลกเลยอ่ะเจอสองอันแปลกใหม่เยี่ยม
เออ อีปีก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้เบอร์เบอร์แปดนะ
เบอร์หกกับเบอร์แปดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาวันนี้ไปก่อนแล้วกัน
เบอร์หกกับเบอร์แปด
เฮ้
ไม่ยังไม่ได้ทอนตังค์ให้นะเดี๋ยวหาแบงค์ย่อยก่อน
ไม่รู้เจ๊มายัง ครับผม
เฮ้ยเจอของดี เจอของดีแล้วนี่
เออเจอเนี่ยมาจะสามผืนของดีเนี่ยสามผืนของดีสามผืนแล้ว
เขายัง
อันนี้ครบแล้วเดี๋ยวลงดูข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป
เช็ค ต้องหาคนเจอของใหม่
ที่ตัวนะกระเป๋าตังค์มาที่ตัวนะ
ครับ
อ๋ออันนี้อะไรกัน
อ๋ออันนั้นเจ๊ก็จะเจอ
ลายลาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตัวยังเหลือนะเนี่ย
ใช่เหลือเยอะมาก
ขอดูก่อน
เสียงหลงเลย
โอ้ผ้าตัวยังเหลือ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ผ้าต่วนป่ะ
โอ้นี่มันพัดตวยแล้วถ้าเป็นเบอร์หก
แล้วผ้าเอ้ยมันนี่มันพัดลม อันนี้พัดลมนี่พัดลมนี่
อ๋อพัดลมเบอร์อะไรวะอ๋อเบอร์แปด
แต่อัน เฮ้ยแต่อันนี้ผ้าต่วนเฮ้ยพี่บาสเอาเปล่า
เออ เออน่าจะเอา
เออ
ถ้างบเหลือเอาแน่นอน
เดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลังก็ได้
หนุ่มเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้ามาถึง
อ๋อ
เวลา
ทาง
ยูโรสิบ
เดียวกันนะ เออ
อ๋อ เฮ้ยจะสัมภาระ
อันนี้อะไรอ่ะเขียวเขียว
ลิเบียเหรอลิเบียนะ
ไม่น่าใช่เขียวเขียว
มันคือ
อันนั้นมันธงต่างชาติ
โอ้อันนี้อันนี้อะไรนะครับ
อ๋อ
ธงต่างชาติเออธงต่างชาติ
อันนี้อิตาลีพิซซ่าแลนด์
อ๋อมันมันไม่
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อะไรรถนี่เหรอ
สโลออสโลเวีย
อ๋อตกใจไม่ใช่นั่นคือ
ตกใจที่ว่าออสเตรีย
มันธงต่างชาติ
เฮ้ยอันนี้อะไรฮะ
ทุกคนนี่อันนี้ของ
สโลวาเกียฮะ
นี่อันนี้ของเลย
โอเคโอเคยัง
ครับผมอ่ะอันนี้
เวเนซุเอลา
สามสิบหกสิบแปดสิบเท่าไหร่สามสิบหก
เวเน
สามสิบเก้าสิบแปดสิบเป็นร้อยร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด
โอ้วันนี้ข้าวตั๋วสวยเลยนะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อ่า
ถ้าเห็นมัน รัสเซียไม่ใช่มีสีเหลือง
ประเทศอะไรวะ
อ่านมีมีป้ายไหม
อ๋ออาร์เจนตินา
อาร์เจนตีนอาจารย์ตีน่า
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาพระอาทิตย์หน้าบูดหน้าเยอะ
อาร์เจนตินา
อันนี้อะไรรัสเซีย
โอ
อ๋อ้ ฮอนดูรัส
โอ้พระเทพพระต่วน
ไม่ฮอนดูรัสว่ะ
ประเทศพระตวน
คนดูแลสีเก่า
สีเก่าเบอร์อะไรอะเบอร์อะไรเบอร์อะไร
อันนี้อัน เบอร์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 แปด
เบอร์แปด
ครับ
เออผ้าต่วนปีห้าศูนย์ผ้าต่วนยังเหลือนะถ้าสมมติใครจะมาเอาได้
โอ้โห
ลองดูสิ พี่บัสเอาไหม
เฮ้ยถ้างบเหลือเอาแน่นอน
เออ โอ้ดูสีดูดูดู
ดูสิ
วันนี้สวยอันนี้สวย
ใช่นี่
โอ้สวยนะผ้าต่วนด้วยอ่ะ
อีพี
เจ๊มันเอาแน่ๆเชื่อป่ะ
ใช่เจ๊มันเอาแน่
เฮ้ยแต่ว่าเจ๊มันมารอบนี้มัน
ๆเออเจ๊มาอย่างวะ
จำกัดสามผืน
พิมพ์แดงว่ะ
มวกพิมพ์แดงลายอะไร
นี่ ตอนยังไม่แต่งตั้ง
มันเป็นพระพระบรมโอสถธิราช
แดงว่ะลายลายแข็งก็ไม่รู้
น่าจะลายคล้ายของสมใจมั้ง
อ้าวเจออีกแล้วนะ
เจออะไรอะไรอีกแล้วพิมพ์แดงแล้ว
นั่นแหละ อันนั้นมวก พื้นแดง
เฮ้ยพอพอพอพิมพ์แดง
น่า
สามผืน
สามผืน
สามผืนเนาะเออ
ได้ของแรมานะอุ้ย
เออเอ้ย
สีแตก
สี
สีแตกสีแตกเห็น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะ
แต่เป็นสียาง
แต่ผมผมผมได้อีกผมได้เวอร์ชันมีวงกลมด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวงบเหลือพี่ไม่เอา
เบอร์แปด
ไอ้โบชั่นวงกลมอ่าอันนี้สีสวย
ลายลายไม่เหมือนของบวรด้วยนะ
อ่ะ
บร
บรา
มีไงแต่มันเป็นกันทุกอันตรงรอยพับอะคิดว่า
อืมอันนี้เออเอาเอาอันนี้ไปแล้วกัน
มันเป็นรอยพับ
พอตรงรอยพับน่าจะสีแตกตรงรอยพับของผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น
ไอ้บักเจี๊ยบมันมายังว่า
เออ สองกอนนี้ก็ยังอยู่ไม่แน่ใจว่าหมดยังนะลองมาดูดูก่อน
อืม คือตอนนี้นะ
เฮ้ยเจฟมา
เฮ้ยไหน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 
เจฟ
ไหนเจี๊ยบมาดิ
เจฟ
มานี่
เจฟดูสิพี่ได้แล้วพี่ได้ปีพี่ได้ปีห้าศูนย์
เจอของแร
พี่ได้ปีห้าศูนย์พระต่วนมา
เจ๊ไปดูพี่เจอของแร
มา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 
โอ้โหนี่พี่บอสเหรอเนี่ย
ใช
ใช่
่
หน้า
พี่พี่เจอพี่เจอของแรด้วย
นี่ ยอสอสอปีห้าสองนะจ๊ะ
ดูดิ
อ๋อ เฮ้ย ได้แบบนี้ด้วยเหรอ
ใช
เจอเบอร์หกแล้วก็มีแบบ
่
มีแบบเออไม่ใช่ลายบวรอ่ะ
มันมีวงมีอีกเวอร์ชันเป็นวงกลม
ปั๊มสามผืนเท่าไหร่นะ
เก้าสิบบาท
เออ
เก้าสิบ
อันนี้ก็ช่อง JChannel หรือว่าช่อง JChannelsiamflag
แล้ว
ถ่ายคลิปอยู่เลยเนี่ย
ใช่ แล้วก็เจอปีห้าศูนย์ตรวจเบอร์แปดด้วย
จริงๆอ่ะ
นี่นะจ๊ะ
เจอ เจอแบบนั้นนะเป็นแบบเวอร์ชันมีวงกลมเบอร์แปด
ใครรู้ไหมของใครรู้ไหมของใครรู้เปล่า
อืมลายลายไม่ใช่
รู้ครับ
เออโอเค
อ้าวหายไปไหนแล้ว
แต่นี้มีแบบไม่มีวงกลมนะสี่สิบบาท
เออ
เออดี
เซลตอนนั้นทำทำหลายแบบ
จ้ะ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่สี่สิบจ้ะ
เจอเจอปีห้าศูนย์ถ้าตรวจเบอร์แปดแล้วนะ
สี่สิบ โอ้โห
อันนี้คือแบบว่าไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เตรียม
แร แรแรแรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เตรียมกันมาเจอโดยบังเอิญ
พอดีเลยเหรอพอดีอ๋อไม่ได้ไม่ได้นัดกันด้วย
ที่เจอเวอร์ชันเนี้ย หา น่าจะลายเดียวกันกันนะแต่แค่มีวงกลม
นุ่มอ๋อเหรออ๋อ
แต่เบอร์แปด
ขอบท้องแล้วเนาะ
เจอของแรเขาให้หนึ่ง อี เอ
เดี๋ยวให้เขา
นี่ค่ะของเจฟ
อืม
จ้าจ้าทำไม
เขาไม่รู้จักเจฟ
เจอของแรเขาให้สามอีเอนะ
รู้แล้วว่ามากับคุณแม่ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ปีห้าศูนย์
มาพร้อมกันแล้วก็นั่นแหละ
พี่ภูไม่แน่ใจว่าจะมาได้ไหม
แต่ไม่ที่ผมรอด
กูน่าจะมาได้แหละ
ยังอยู่ ยังอยู่
กระเป๋าผู้ใดกระเป๋าของ
เกือบลืม
กระเป๋า
นะเกือบ
ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเออตังเติงระวัง
เอียง
เงินระวังด้วยนะ
โอ้โห
ปีห้าศูนย์ถ้าตวนเบอร์แปดนะ
เปลี่ยนดิเห็นมีไหม
ร้านนี้เออติดประชาติเออใช่ซาอุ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 
ซาอุซาอุ ซาอุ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 
ซาอุ ซาอุนะครับซาอุ
ซาอีต้องซาอีซาอีซาอี
แล้วนี่พี่ต่อพี่บัสมาคนเดียว
มีแม่แม่นั่งอยู่ตรงนั้นอะ
แย่แล้วมันพุทธยันตี
มันเสร็จจากร้านสีวันชาตินะคะผม
หน้าร้านหวานเหรอ
ใจ เจ๊ไปกินข้าวก่อนไหม
เฮ้ยแสงเจริญเปิด
อู้
เฮ้ย
ผมกูออกม่วง
แสงเจริญเปิด
อะไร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 เราอะ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
อะไร
อะไรขึ้น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
อิงแลนด์ what the
อีหยังวะ
อะไร
อ๋อ
โอ้ เราอะ
ตกใจหมด
ทำไมอิงแลนด์
เราไปเราไปร้านอื่นกันไหมป้าแกดูยุ่งๆอะ
เออไปไปร้านอื่นก่อนป้าแกยุ่งอยู่ เออเดี๋ยวจะมาเอาไปติดห้อง
ลองถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านอื่นก่อนนะคะ
สวัสดี
ดูป้าดูอยู่เดี๋ยวไปร้านอื่นก่อน
ผมไปสอบ
เดี๋ยวไปร้านอื่นก่อน
ปวดฉีดวัคซีนปวด
อ๋อ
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 ครับผม
สบายเลยไปดูร้านอื่นก่อน
โอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวให้คุณป้าพักผ่อนเยอะ
โอเค
โอเคให้ให้ป้าพักผ่อนก่อน
เฮ้ยไปร้านแสง
ไปไปไปเฮ้ยผมเอาสมใจก่อนไหม
เออสมใจก่อน อาจจะเอ๋ท่านผู้เจริญ
ๆเดี๋ยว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 
โอ้รู้มาเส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 า
โอ้โหเสา
โอ้ดูตาจอพอดิ ดูตาจอพอ
จะพอหัวหัวใจ
เจฟเจฟดูตาจอพอ
เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยแก้ว
โอ้สทเบอร์สองมีอ่ะ
ไปเรียกอะไรพระต่วน
มีร้านแสงเปิด
เขามาจากพระต่วน <laughs> ใจเย็น
มีร้านแสงเปิดปิด
อุ้ยสกีสวยนะ ไปร้านแต่งดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปหาต่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูสมใจก่อน
เดี๋ยวไปต่างประเทศไหม
เออจะเอาตรงอะไรวะลืม
เอากาญจนา เอากาญจนา
เออกาญจนาเบอร์เอากาญจนาเบอร์หก
กาญจนาเบอร์เก้ากาญจนาเบอร์เก้า
จะ ไอ้นี้จะเอาเบอร์หก ไอเราอะ
เบอร์หกแกมีแล้วนี่
ไม่แต่ค่อยเอาผืนใหม่ด้วย
เฮ้ยพม่าอ๋อแบบที่ต้นซื้อไปใช่
จะเอาผืนใหม่ด้วย
โอ้โหสกตะวันเจริญ
เฮ้ยอันนี้อันนี้เอองานสกรีนเบอร์หกเฮ้ยแต่
เฮ้ยนี่งานสกรีนนะ สกตะวันเจริญ
โอ้โห
นี่ธงอะไร
มันดูไม่สมส่วนไง
ยังไงวะ
ดูดิ
เอออันนี้อันนี้เบอร์
มันแปลกๆ
อันนี้อะไรอ้าวอ้าว
เออเออเออนึกว่าจะเอาพอสีน้ำเงิน
เฮ้ยห้องรับ
เออเฮ้ยเจี๊ยบกาญจนาวางไว้ตรงไหนนะ
เย็บ
ใจเย็นเราอะ
เอิ่มใจเย็น
ชื่อผมอะ
จะไปเผือกเขาสิ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ สป
เออ
อ๋อนี่มันสมเสาแต่ยังไม่ได้แปะใส่
เหรอ
เออเออแต่น่าซื้อไปนะแบบไม่ใส่เสาอะแบบไม่
เสา
อืม
ใส่เสาอะ
เฮ้ยแต่พี่ยังไม่มี
เออเออหรืออาจจะซื้อไป
อ๋อเออน้อง
เฮ้ย
ครับ
น้อง
พ่อนออ๋อ
ผม
น้อง
ตกใจนึกว่าอะไร
ของของวันนี้อยู่ที่ที่น้องน้องน้องชายพี่สั่ง
หลอน
อ๋อครับ
ออนไลน์ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยว
อ๋ออยู่ในน้องชาย
อ๋อโอเคค่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอะคะ
เดี๋ยวดูอันอื่นๆ
น้อง
เฮ้ย
อันนี้อะไรอะคะ
เอาชื่อร้านไปไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ขอดูอันนี้
รู้สึกรู้สึกน่าจะมีลายอยู่แล้วโอ้โอ้โห
เอาเอาเอา
โอ้ใจเย็นนะมันเป็นธงมันเป็นเศษธงนะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเอาเอา
มันไม่ได้เข้าขอบอะนะ
อ่า
มันเป็นเศษธงนะ
อ๋อผ้าซับในด้วย
โอ้ยว่าซับใน
ว่าเป็นผ้าซับในจะเอากันไหมล่ะ
เฮ้ยลายนี้
เอาดีครับรออะไร
ยังไม่มี
อันนี้ได้อะไร
พี่ต่อถ่ายคลิปดิ
ทายูทายู
คาอยู่เนี่ย
อ่ะถ่ายเหรออ๋อ
ทายู
อันนี้
เออ
เออเอาถอดดึง
อันนี้คือธงผ้าซับในนะครับ
ออกไปหน้าร้านก่อน กระเป๋า
อ่าเป็นลาย
ไม่มีกรรไกรด้วยเออ
ลายลายนี้อ๋อ อันนี้เหมือนจะมีแล้ว
ชัด
อันนี้ผมยังไม่มีเบอร์ใหญ่อ่ะ
อ่า
สมาคมเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยว
แต่รัศมีแปลกๆแฮะ
ๆอะไรเนี่ย
เอ้ยตรงนี้
สอกก็แปลกๆดู
เออ
ห้าใบ
พี่มีแต่เป็นพี่มีอีกลายหนึ่งอะที่ที่ได้ที่ได้มา
โหโชคดีเกิน
จากพี่ มีอีกอันที่ได้มาจากพี่แพนอะไอที่ลายนั้นอะ
อ๋อ ผมเอาอันนี้ด้วย
เอาเอาก็ไปเลยโอเคจะเอาไหมล่ะ
แมว เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เอา
อันนี้กี่บาทครับ
เอาคิดไปยี่สิบบาทแล้วกัน
โอเคเอาเอาเอาเถอะ
โอ้ ของหายากยี่สิบบาท
เอาเอาเอา
เอาไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูธงอื่นๆด้วยโอ้นั่นมันมอไซค์
ถ้ามันหายากเลย เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนมันมี
นี่นะครับ
เมื่อก่อนมันใช้ผ้าซับในผ้าโทเลอะดิ
เฮ้ยบอกครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
อ๋อ เบอร์เบอร์สี่เยอะสี่
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเอ๊ะเหมือน
ใช่เบอร์สี่
พี่
เอ๊ะเหมือน
แน่นอน
ยังไม่มี
เหมือนจะมีแล้วแฮะ
พี่ยังไม่มี
เหมือนซื้อจากพี่พอเพียงมั้งจะไม่ได้อะ
อันนี้คือเบอร์สี่มองออก
ใช่ปะน่าจะ
มีมีปีสี่เจ็ดด้วยเอ้ย
โอ้โห
สี่เจ็ดห้าค่ะดูข้างหลัง
ห้า what
ห้า เบอร์ห้านะ
what
เจอเบอร์ห้า
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
อ่าแม่แม่
เอ้ยนี่มันปีสี่เจ็ดเอ้ยปีสามห้า
อันนี้กี่บาท
อะไรนะ
รวมรวมสองถุง
อยากเจอปีสามห้ามาก
เอออันนี้ไอ้ไอ้อันเนี้ยพี่พี่คิดไปผืนละสิบบาทนะเอาไปเลยอันเนี้ยสภาพดีพี่ขอสามสิบบาท
อ๋อลายเดียวกัน
รวม
โอเคอันนี้สามสิบบาทไอไอไอ
อันนี้ก็อันนี้อ่า
อ่าเขาลดเขาลดให้อีก
โอ้ย
เอาเอาเออเออแต่มันมัดอยู่อะ
เอ้ยยัง
นี่ที่บ้านมีกี่ผืนแล้วเนี่ย
บอกเขาดิ โอ้ไม่เป็นไร
เฮ้ยเบอร์อะไรอ่ะเบอร์หกอ่ะ
เบอร์อะไรอ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเจฟดูนี่สิ
โอ้เจฟ <laughs> ไอ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเบอร์สี่สมใจมี
ยากมากเลยนะแตกนะ
เบอร์อะไร
เบอร์สี่เอ้ยเบอร์ห้าเปล่า
อันนี้เบอร์อะไรอ่ะเบอร์ห้า
น้อง คน
อ๋อ
เบอร์ห้ามีอันอื่นไหม
เอาดีครับรออะไร
ก็เอาดีครับรอหน่อย
เดินไหนขอดูหน่อยขอดูขอดูลายหน่อย
ขโมยแป๊บ
ถ่าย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 
นี่
อ๋อลายนี้เหมือนจะมีละ
ต้องต้องคนลึกๆอ่ะ
แค่สีสวยดีเว้ยแค่สีสวย
เออใช่ ไม่เจอปีสามห้าไม่กลับบ้าน
อันนี้สีสวย ใจเย็นไอ้ ใจเย็นนะ
ไม่เจอสามห้าไม่กลับบ้านนะ
เป็นเป็นคนสะสมครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยกองสก
อืม
มีมีเสี่ยวโกแบบ
เออน่าซื้อไปติดหน้าบ้านแฮะเอ้าไปไหนแล้ว
เดี๋ยวหลบทางเขาก่อนเลย
ของพี่ไปไหนแล้ว
โอ้
เออเลือกเลยน้องเลือกเลยแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาคิด
อืม
อันนี้คือแบบกำลัง
เอาเดี๋ยวถ่ายภาพรวมแล้วกัน เพราะว่าถือกล้องถ่ายหาไม่สะดวก
อาจจะเอ๋อะไรอ่ะอ๋อ
คือถือกล้องหาไม่สะดวก
เดี๋ยวผมหายพี่แล้วกัน
เออเออเขาถือเฮ้ย
เฮ้ยถุงนี้น่าสงสัย
มันเป็นไอ้นั่น ลายเดี๋ยวนี้อะไรพระต่วน
เอออ๋อสองกอคนละ
ท่านแน่เฮ้ยออกบรา
มัน เออ เบอร์
บร
เบอร์
อ๋ออะไรตัด
อุ้ย
เราจะถ่ายให้เป็นตากล้องเราเป็นตากล้อง
ปีห้าสองออกมา
ใจะเย็นเราอะ
ปีห้าสองจงออกมา
เบอร์หกเบอร์หกยิ่งดี
โอ้
โอ้เอาดีครับพี่ยังไม่มี
เอามีแล้วเป็นแบบมีสการ์ด
พี่ยังไม่มีนะฮะ
นี่นี่นี่กลุ่มนี้มีกี่คนนะ
มีร้อยกว่าคนอ่ะเอ้ย
มี ใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประมาณสิบกว่าคนอะไรเงี้ย
อันนี้แถมให้ผมนะ
ใจเย็นเราอะ
<laughs>
ให้เราอะจะแถมอย่างเดียวเลย
เดฟใจเย็น
เป็นแบบมีเชือกอะ แต่มีแล้วไม่เป็นไรไม่เอา
โอ้
นี่นี่นี่อันนี้สวย
เหลือเยอะเลยเว้ยเฮ้ย
เออเต็มเลยจ้ารถสมังเหลือปะในนั้นอะเฮ้ยเจ็บเจ็บเก็บ
เต็มเลย
ร่วงร่วงอุ้ยเซเซ
เฮ้ยพัดตวน
เซเราอะ
อุ้ย
เฮ้ยพัดตวนว่ะ
พัดตวน
โอ้โหพระสวย
เหลืองอลามเชียว
อ่า
อันนี้ของใครอ่ะ
ก็
ของพี่บาสเหรอ
ไม่รู้อ๋อ
ใช่ใช่
เอ๊ะทำไมสีแปลกๆแฮะเป็นผ้าต่วนเฮ้ยผ้าต่วนเหรอ
อ๋อทอปอทอปอพระสวย
พี่อยากได้สอง เจอแล้ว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 
เฮ้ยทอ ทอปอผ้าต่วนวะทอปอผ้าต่วน
โหนี่ไม่เยอะมาก เคยรู้สึกแล้ว
โอ้โห
อุ้ยสกก็เลยเก่า
เบอร์อะไรเบอร์เบอร์เบอร์
อู้เบอร์ห้า
โอ้ยก็อันเมื่อกี้แหละ
อู้อ้าวเหมือนกันเออเหมือนกัน
ไอเราอะจะอู้ทำไม
เฮ้ยอันนี้อันนี้อ๋อเบอร์สาม
เบอร์สามมีหลายเบอร์อะเขามีหลายเบอร์
พอเจอพอเจออะไรมัน อ๋อนี่ผมซื้อไปแล้ว
นี่
พอผมเจออะไรชอบพูดว่าอู้อ่ะไม่เข้าใจ
ลายเดียวกันลายเดียวกัน เออ
อ๋อพอเราปกติเรียบร้อย
เก็บไว้ดูดิ ปีสามห้า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีหอยก้นหอย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วเพิ่งหมดว่ามาก็ปีสามห้า
เออ
โอ้ไม่นะ
มีมีมีพี่กรีดคนเดียวที่มี
มองไปจะนอนไม่
อืมไม่นะ
โอ้ยยุงเต็มเลย
อันนะนั่นเดี๋ยวโดนยุงกัดนะเนี่ย
อยู่ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่หมูหกห้าตก
เต็มเลยอัน อ่า
แปดแปด
นะ
นี่ทุกคนทุกคนอยู่บนถนนดู
รายเก่าหาจับถูก
ไว้
ใจเย็นไอ้ ไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยตัดออกเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก
นี่สวย
อ๋อ
เป้อยู่ไหน เป้เป้
เดี๋ยวตัดออก
ไม่กระเป๋าอยู่ไหนลูก นี่นี่นี่
ซื้ออะไรตอน
อันนี้คือลายต่อ สองกองมันไม่ใช่
มัน
ตรงนี้เต็มแล้ว
ก็คล้ายๆกันนะแต่แค่แบบว่าบล็อกสกินเบี้ยวนิดนึงอะไรอย่างงี้
นี่เราต้องทำเหมือนตอนสมัยก่อนนะประดับธงเป็นหน้าร้าน
ใจเย็นเราอะ
เออประดับแบบไอ้
แล้วก็กางไว้แบบ
บวรบวรสโตอะ
เออเออแบบนั้นอะ
ก็กางไว้ให้
โตเขาเหลือเยอะป่ะ เขามีรุ่นเก่าเหลือป่ะ
โอน เออ รู้สึกจะไม่อ่ะ
มึงไปร้านบอกร้านสุดท้ายก่อนนะเจฟ
ใช่เดี๋ยวไปร้านบวรแล้วสุดท้าย
เออจะเอาอะไรสมใจวะ
สมใจก็ไม่มีอะไรนี่
อ๋อ ไอไอพบรเบิ่มเบิ่มคือเรือ
อันไหนอะ
ไอธงพระเจริญเป็นสิบห้า
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
เอามาละ ไปร้านบวรก่อนไหมหรือจะวันเดี๋ยวเจฟมันจะไปไอ้นั่นละ
เออไปแล้วบวร
พี่พี่วัดพี่วัด
ฮะ
ธงอาเซียนที่มีเขียนว่าอาเซียน
เอาของที่จองไว้แหละ จองอะไรมั้งวะ
พี่บู อู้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 
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
พอดี วันนี้อยู่กับช่องคุณอาทิตย์ Channel ฮะ
รู้ไหมเมื่อกี้เจอร้านแสงเจริญอ่ะเจออะไรรู้ไหม
เมื่อกี้ รู้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ขับผ่าน
นะ ไอ้แล้วไอ้นี่ก็คือโชว์โชว์ธงให้พี่ภูเห็น
เมื่อกี้กูเห็นผืนใหญ่เลย กูเลี้ยวกูเลี้ยวรถมาแม่ง
ของ
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมมัน
รักแม่รักแม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สโกยฟังไว้ หาป้าสัก
เช็คก่อนว่าของครบไหม
กูเห็นกัญจนา
ก็ได้เบอร์ห้า เบอร์ห้าแหละ ถ้าเบอร์หกนี่อูฟเลยนะ
บัส มีรัสเซียเก่าฮ่องกงเก่าและอะไร อัฟกันเก่า
จะเอ๋
จะเอ๋ต้องเจริญพ่อด้วยปัญญา
นี่ไงปู่
ในช่องคุณอาทิตย์ Channel นะเนี่ยคุณอาทิตย์ Channel
โอ้มันยังไม่หมด
โอ้โอ้โอ้
มันยังไม่หมด
คุณสุดคุณสุดท้ายไหมเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์ห้า
เบอร์ห้าดิ
ถ้าเป็นเบอร์หกมันจะดีมาก
เออ ให้เรา
ต้องเบอร์แปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ของครู
อ๋อ
ว้าว ว้าว
อะไรมันจะ
เยอะแยะเราไม่มา
เออ
มาแล้วป้านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจฟตามมา เดี๋ยวเจฟน่าจะตามมา เจฟก็ ของใคร
อันนี้หอยเจฟ
เออใช่เวียดนาม
เวียดนามเวียดนามเวียดนาม
ใช่ใช่ใช่
เวียดนาม
โอ้ไปโคเดสว่ะ
ตาสอทอไงทำไมสติกเกอร์ดิ เวียดนามใต้เวียดนามใต้
เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านเดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้าน
ไปร้านแสงสอง
จะเอ๋อ๋อลายอันนั้น
พระโรนเก่าแล้วเนี่ย
แค่แง้มแง้มดูนะเราจะไม่ค้นแง้มแง้มดู
ใช่แง้มแง้ม
จากคนมาก
ทีมน้ำเงิน
ไหนไอไปข้างนอกเลย
อุ้ย
มันเกเรียแล้วก็ยกเลิก
มี
เออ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 
พี่ต่อ
รัสเซียเก่าฮ่องกงเก่าอัฟกัน
เฮ้ย
พาลม
ลม
เรียบร้อย
ง่วงง่วง
เรียบร้อย
เดี๋ยว
ไม่เย็บขอบเหมือนกัน
มันไม่เย็บขอบหมดเลยดิสรุป
ปี ปีปีห้าสองนี่ว่ะข้างหลัง
ไหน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 
เห็นไหมพี่
กูนึกว่าพปล
มันมันเป็นมันเป็นรูป
โอ้โหโอ้เชิดโอ้
โอ้โหแล้วจะมังพัดลม
มันไม่เย็บทุกขอบทุกอันเลยวันนี้ก็มีแค่นี้นะก็เจอกันทุกคนวันนี้อ่ะสี่คนวันนี้จะปิดคลิป เออรวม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 ทุกคนวันนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย